ปลัดกระทรวงการคลังในฐานะประธานคณะกรรมการกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือว่ากยศ.พร้อมผู้บริหารกยศ.และองค์กรนายจ้างทั้งภาครัฐรัฐวิสาหกิจและเอกชนรวม สามสิบหก องค์กรลงนามบันทึกความตกลงร่วมกันจะดำเนินการตรวจสอบหมายเลขบัตรประชาชนพนักงานลูกจ้างในองค์กรเป็นผู้ค้างชำระหนี้กยศ.หรือไม่และยินยอมให้หักหนี้ค้างชำระผ่านบัญชีเงินเดือนได้เพื่อแลกกับสิทธิประโยชน์ต่างๆค่ะเช่นลดเบี้ยปรับถึงคืนเงินแล้วแต่กรณีโดยสามารถทำสัญญายินยอมให้หักบัญชีเงินเดือนภายในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายสมชัยสัจพงศ์ปลัดกระทรวงการคลังเชื่อว่าหลังการลงนามวันนี้น่าจะช่วยลดยอดนี้หนี้คงค้างประมาณร้อยละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ จากปัจจุบันมีหน่วยงานองค์กรนายจ้างเข้าร่วมโครงการแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด แห่งจากเป้าหมาย สองร้อย แห่ง พร้อมกันนี้ได้สั่งให้กยศ.ศึกษาความเป็นไปได้ในการแปลงสินทรัพย์ให้เป็นหลักทรัพย์เพื่อลดการพึ่งพิงเงินงบประมาณก่อนให้นโยบายพร้อมปล่อยกู้นักศึกษาในสายวิชาชีพที่ขาดแคลนและยอมปล่อยกู้ถึงหลักล้านก็ยอมนะคะโดยเฉพาะใน สิบ กลุ่มอุตสาหกรรมอนาคตอย่างนักบินค่ะ